จุกมอไซค์ เอาอันนี้ครับนี่ ตัวไอ้ สกรูยิงหลังคานะครับ ตอกเข้าไป ตอนตอกบ่ได้ถ่ายครับนี่ ตอกเข้าไปนะครับ นี่ ตอกเข้าไปครับ นี่ โอเคครับ ต่อไปเฮ็ด อันนี้เอาไว้ก่อน เฮ้ย นี่ ตะปู 3 เรียบร้อย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปได้แล้วครับนี่ นี่ เดี๋ยวไปประกอบครับผม เอา ขาด ตัดไว้จักหน่อย กันหลุด เรียบร้อย ข้างละสอง เข้าไป นี่ หยิบมา นี่ บ่เป็นหยัง กันหลุดซื่อๆ เอาไว้แค่กันกระเด็นออกซื่อๆ บ่ได้หวังผลหยัง กันหลุดซื่อๆ โอเคครับ ได้จั่งซี้แล้วก็รัดไว้ นี่ครับ อันนี้เป็นจุกเติมลมมอเตอร์ไซค์ตะปู3แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอาเหล็กที่พอดีจากกับรูนี่อาจจะเป็นอันนี้เป็นอัน ขันอลูซิงครับขันหลังคาสกรูขันอลูซิง นี่ อีกเส้นหนึ่ง นี่ได้แล้ว อันนี้คือแค่กันรถเฉยๆครับนี่กันรถเฉยๆไม่ได้หวังผลกันแค่กันรถ นี่ ต่อไป เชือกฟาง ปกติต้องเอาเชือกเส้นใหญ่กว่านี้ครับ เอาเส้นใหญ่กว่านี้ มันค่อยจะฉีกงาม ก็จะฉีกสวยเดี๋ยว ประมาณนี้ อาจจะ2 เซนก็พอ ครับ2 เซนเลย นี่ มัดครับมัดใส่กับ ปลายสกรูนะครับ มัดจนแน่นเลย ว้าว เฮ้ย เอาไหมเอาไหม ยากหมดอายุ เอาไหม ยากหมดอายุ นี่ เอาไหม เส้นหนึ่ง <laughs> ยางไม่ได้อยู่เว้ยโอ้ยว่าผ่านโอ้ย <laughs> มันยุค90ยาง <laughs> ยางเลยเสื่อม <laughs> นี่ นั่นแหละมันแนวให้มัดไม้อีก โอเคบนแนวให้มัดไม้อีกอ่ะอันนี้ละเอาที่ ฉีกอันนี้ครับเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม ใส่แบบนี้ที่จริงต้องฟางเส้นใหญ่ มันค่อยจะเป็นผู้สวย ฉีกออกก็ได้ จริงๆต้องเอาฟางเส้นใหญ่ มันฟางเส้นน้อย ฉีกก็ได้ ค่อยฉีก โอเค ได้ละนี่ครับ มานี่ครับทดสอบ แก๊ป นี่แก๊ปครับ นะ ทดสอบอ่ะไป ทดสอบนะ คุณ เดี๋ยว มา แก้มือครับแก้มือไหม นี่ครับเอากระดาษออกก่อน กระดาษออกก่อน แก้มือไว้ ออกไป นี่ จัดเก็บเข้าไป เห็นไหม แต่เก็บละเอียด นะเอาไปมาเอามึง มาละ
พอไปเอา เอาคือดันมา